กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่อง mtogame นะฮะวันนี้ก็มีเกมใหม่มานำเสนอนะฮะก็เปิดเป็น soft launch บางประเทศนะฮะเดี๋ยวคงจะไล่เปิดมาถึงไทยนะครับผมเนาะตอนนี้มีออสเตรเลียมาเลเซียแล้วก็อะไรไม่รู้นะฮะอีกประเทศหนึ่งแล้วก็เป็นเกมนะฮะ side scroll สอง ดี นะฮะ turn-based ภาพสวยมากน่าเล่นมาก นะฮะชื่อก็เกม Five Star นะฮะผมก็เปิดจริงแล้วนะฮะแต่เปิดเป็นบางประเทศนะฮะก็เอามาเล่นกันได้นะฮะ ก็ไปโหลดชื่อเกมนี่แหละแล้วก็ไปโหลดใน Google นะฮะต่อท้ายด้วย เอ พี เค ก็ สามารถเล่นได้เลยเนาะ ภาพสวยมากแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อ่าเขาว่า มันเล่นง่ายกว่าภาคเก่าด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ทำตัวเกมสมบูรณ์แบบปรับแต่งทุกอย่าง ภาพดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ กราฟงกราฟิกดูดีขึ้นเยอะมากนะฮะ ก็มาถึงก็ นี่เลยนะฮะต่อสู้เลยนะแนะนำในการใช้นี่สกิล skill นะผม อ่า ตามตารางนะ skill นี้ใช้ตารางอ่าใช้แค่ช่องหนึ่งก็ใช้ skill นี้ไปนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น skill คอร์สนะฮะ นี่เขาก็แนะนำว่าจะใช้อะไรนะฮะ อ่าค่อยใช้อันนี้นะฮะ ใช้ mana ไปห้าสิบห้า อ่าอันนี้ก็ช่องนี้เนาะ อ่าดู อย่างเงี้ยแปล skill ง่ายครับอย่างเงี้ย มันค้างได้ ดีกว่าแบบ ต้องไปกดค้างเองอะไรเงี้ย อ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill หมู่นะที่เขาแนะนำ อ่าก็ดูเอานะ skill นี้ อ่าเป็นตารางแบบกากบาทอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็น shield นะฮะกางโล่ให้ตัวเองนะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ให้เพื่อน ตัวนี้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม แล้วก็เอาอันนี้ดีกว่าโจมตีศัตรูนะผม แทงตัวนี้ค่อนข้างจะมีกางโล่เพื่อนแล้วก็โจมตีเกราะแตก เป็นกากบาทด้วยด้วยนะตัวนี้ ค่อนข้างจะเออน่าสนใจอยู่นะ ค้อนก็เป็นการก็ อ๋อเลือกโจมตีเอานะ ส่วนตัวนี้ โจมตีหมู่ไหมอ๋อเป้าเดียว เซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟนอกเนาะแหลกๆหน่อยนะขออภัยด้วย จอมเบตัวเนี้ยเท่ดีนะผม โจมตีหมู่ไหมเอออย่างเงี้ยครับผม อย่างเงี้ยน่าใช้เลย อ่ะเห็นไหม อ่ามาถึงก็ใช่เราเลือกเราไปสายไหนเนาะ เอ่อ username ก่อนนะผม ผมจะเอาอะไรดีอ่ะ ผมอยากเล่นสายเวทอยู่นะ เฮ้ย เลือกไม่ได้เหรอ แต่ดูก่อน อ๋อมันกดเข้ามาเลย สายเวทสายแท้งสายธนู สายดาบ อันนี้สายโล่ อ๋ออันนี้ Assassin Dark นะผม เอาจอมเวทดีกว่า หรือว่าเบื้องต้นเราจะเอาแทงดี เวทมันจะโจมตีได้ ได้เป็นหมู่มากกว่าอันนี้เป็นไทแอร์ Knight นะฮะ Knight Assassin ธนู แทง แทงเราเอาตัวอื่นก็ได้มั้งนี่เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนเวทนะฮะ อ่ะ เอานี้นะผม เดี๋ยวเกมนี้ผม stream ด้วยนะ หกสองศูนย์ หกสองศูนย์ สองหนึ่งสองนะฮะ stream จนกว่ามันจะเข้าไทยอ่ะนะฮะ คงจะเข้าไทยแหละ หรือไม่ก็เข้า global มีภาษาไทยนะฮะ ว่าเขาจะเปิด ไล่มาเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ก็สอนไปที่ Adventure นะฮะเดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมไว้ก่อนนะฮะ แหมภาพดูดีกว่าเก่าภาคเก่าเยอะนะฮะ ภาคเก่าไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ภาคเก่าดิเขาเรียกว่าทดตอนเซิร์ฟทดสอบเนาะมันทดสอบประมาณสองรอบแล้วมั้ง อันนี้มันก็เปิดจริงแล้วนะเนี่ย เนี่ยก็ทำมาดีขึ้นเยอะ ใครเคยทดสอบภาคเก่าๆจะรู้อะเนาะ ตอนนั้นมันภาพยังไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นักนะฮะ อ่าแต่เนี้ยมันจะมีตัวละครที่แถมมาบาดอนนะฮะ นี่แทงที่แถมมา เฟสที่แถมมานะครับผม อ่ะโอเค Start Battle นะไปเลย ก่อนแนะนำเลยนะเกมนี้ภาพแบบ ทำดีขึ้นเยอะมากกว่าตอนทดสอบเยอะเลยแหละนะแล้วก็ ทางเพจเขาบอกว่าเล่นง่ายขึ้นนะแล้วก็ ภาพมันสวยขึ้นนะ มาในช่วงเหมาะมากนะช่วงแบบ turn-based ไม่ค่อยมีอะไรนะ มี เสียงเดียวภาษาไทยเดี๋ยวเขาคงจะมีแหละแต่ว่ามีภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ได้ยากนะ มันกดแช่แล้วแปลภาษาเนี่ยแปล skill ได้ง่ายนะเนี่ย เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไป stream ก็จะแปลแปลด้วยนะแปลแบบยาวๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแปลได้สบายเลยเนี่ยเห็นไหม กด skill จิ้มแล้วมันค้างอยู่อย่างเงี้ยเออเราแปล skill ได้ง่ายนะเอามือถือมาทาบแล้วเรียบร้อยเลย ไม่รู้มันจะแปลตรงตัวหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะ บางทีเป็น ภาษาอังกฤษที่แปลมาจากภาษาจีนอย่างเงี้ยก็ลำบากนะ เดี๋ยวค่อยไปแปลกันนะว่าตรงตัวไหม อันนี้ดูระบบคร่าวๆไปก่อนนะ gameplay ต่างๆนะผมก็ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรครับสอนนะฮะสอนใช้ ไป adventure ต่อนะครับผม เกมนี้ถ้าใครโหลดใน BlueStacks นะถ้ามันโหลดแล้วมันไม่ขึ้น อ่ามันจะมีเขียนเขียนว่าร้อยทับอะไรนี่แหละ ถ้ามันโหลดแล้วมันนานเกินเนี่ยออกเกมเข้าใหม่แล้วโหลดใหม่นะฮะ อ่ามันถึงจะโหลดนะ อ่ามาถึงด่านนี้แล้วนะเดี๋ยวรอมันให้ตั้งคนตั้งค่าได้ก่อนอันนี้เพิ่ม speed ได้แล้วนะแค่ turn แรกนะ อ่า นี่ก็ น้ำไฟลมเนาะแสงมืด ส่วนรี skill เออรีรียังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่เคยลองนะครับผม ใครรีเป็นก็ช่วยช่วยบอกเพื่อนด้วยในใต้คอมเมนต์เนาะ ผมคงไม่รีอ่ะผมเล่นเกมไม่ค่อยจะรีเท่าไหร่นะ ถ้าระบบเกมมันรียากก็ไม่ค่อยอยากจะรีแล้วนอกจากจะผูก Gmail ใหม่อย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมนะผมเล่นแบบผูก ไอ ดี เลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาผูกเกมอีกนะเกมเพิ่งเปิด อย่างน้อยเล่นเกมก็เตรียม ไอ ดี ไว้ก็พอนะประมาณสิบ ไอ ดี เงี้ยนะ น่าจะพอประมาณแหละ เพราะถ้าเราไม่เตรียม ไอ ดี เลยเนี่ยมันก็ เดี๋ยวมันมีบางเกมก็รีง่ายๆบางเกมก็รียากอะไรเงี้ยเนาะ อ่านะครับผม อ่านี่ก็เขาสอนเอ่อ เดี๋ยวนะ เซิร์ฟเวอร์มัน lag ๆว่ะ สอนว่าต้องทำอะไรนะฮะจะได้ดาวสามดาวครบนะฮะตามนี้เลย ต้องเหลือเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ มาถึงก็เหมือนเดิมครับผม ใช้ skill นี้ก็ได้นะ หรือตีธรรมดาก็ได้นะใส่ไปก่อแตกนะผม อ่าตอนนี้ เวทไฟเราก็เหมือนเดิม แถวตอนลึกนะฮะ อันนี้ก็โจมตีธรรมดาไปนะฮะดู wave ด้วยนะ wave ซ้ายมือนะก่อนจะใช้ท่าอะไรเงี้ย อันนี้ยังใช้อะไรไม่ได้ก็ใช้ธรรมดาไป นี่ก็แถวนอนตอนลึก ค่อนข้างจะดีหน่อยเพราะเรามีเวทแถวตอนลึกสองตัวนะฮะ มันจะแบบ เคลียร์ wave ได้ไวขึ้นนะครับผมเนาะ ก็ได้ของมาตามนี้เนาะ สามดาวนะฮะ อ่ะนี่เขาแนะนำเราไปที่ นี่เหมือนเดิมนะฮะ กดตรงนี้มีอะไรเอ่ยนะฮะ อ๋อ auto นะครับผม auto อ๋อเก็บของได้ด้วยนะตรงนี้ อ่ะอันนี้เก็บของ auto ตรงนี้เนาะต่อมาให้ summon นะตอนนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นการแจกนะฮะ แจกสิบครั้งทุกคนหรือเปล่านะใครได้ตัวอะไรก็มาช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เผื่อมันแจกเหมือนกันหมดเนาะ เฮ้ยมันแจกเยอะจังวะ สีทองนี่คือ ไม่น่าจะเป็นตัวสูงสุดนะ โอ้ย ทำไมได้ตัวเหมือนกันหมดเลยอะ ได้ตัวนี้ห้าตัวเลยเหรอ ธาตุแสงห้าตัวหนึ่งดาว เออใครได้เหมือนกันก็บอกกันด้วยนะครับผม <laughs> อ่าแล้วก็ ตะกี้อาจจะเป็น summon ธรรมดานะ อันนี้อาจจะเป็น summon ที่เขาแถมมา โอ้โหนี่น่าจะธรรมดากว่าตะกี้ครับผม มีไข่ summon อันนี้มี summon อันนี้ summon ที่ดีน่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะหรือไม่ก็สีม่วง โอ้โห เกมเปิดเซิร์ฟนอกแจกแค่นี้เอง อ่ะ มาที่ combine นะฮะ หรือว่า combine นั่นเองฮะ ได้มาสี่ตัวเลยอ่ะ ไม่ได้มากี่ตัวไม่รู้ตัวนี้ เออได้มาเพียบเลยอ่ะเหมือนมันแนะนำเออ เหมือนมันสอนให้ เออน่าจะได้ทุกคนแหละแล้วมันสอนให้แบบว่าเอามาคงมา craft อะไรเงี้ย แล้วให้มาอีกตัวหนึ่งเนี่ย อืม ตัวอะไรวะ ว้าวเนี่ยเท่ชิบหายเลยตัวหอกด้วยนะ อันนี้เป็นตัวขอบทองเหรอ มีขาวเขียว แลสีฟ้าส้มนะ อ๋อเลือกได้เรื่อยๆด้วยเหรอ เลือกจนกว่าจะพอใจหรือเปล่า อันนี้ Assassin อ๋อ ห้าครั้งเหรอ เดี๋ยวผมยังงงงกับระบบอยู่นะฮะ ยังงงกับระบบมันอยู่มันสอนอะไรมันนะ อย่าบอกนะว่า แจกมาสามตัว เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เป็นหนึ่งขีดสี่ก่อนนะฮะ ตะกี้ผมเอาดาบธาตุแสงมาเนี่ยแก มันน่าจะให้เลือกมั้งว่าเอาแท้งเอาอะไรเงี้ยเนาะ อ่า auto ตั้งทีมอ่าผมเอาดาบธาตุแสงมานะผม เห็นมันสวยดีก็เลยเอา <laughs> อ่า character นี้ลง อันนี้ก็แท้งแสง อ๋อกรอบมันให้เลือกตัวละครส้มนะ อ่าตะกี้ให้เลือกตัวละครส้มหนึ่งตัวนะฮะ ผมไปเอาแท้งมา อันนี้ auto ได้แล้วนะผม แต่เราไม่ auto นะฮะ ผมจะใช้ skill ดูว่าอันไหนมันเก่งตัวไหนไม่เก่งบ้างเนาะ อันนี้ wave แรกใช้ธรรมดาไปก่อน เปลืองของ อืมอันนี้ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับผม อันนี้เลยครับผมน่าจะเป็นฮิวนะเนี่ยเออฮิวฝั่งเรา เนี่ยฮิวร้อยแปดสิบ แจกตัวฮิวเริ่มต้นด้วยนะฮะค่อนข้างจะดี มีครบละแทงสองเมจสอง โอเค ตะกี้เป็นการเลือกตัวละครเนี่ยเลือกดีๆเนี่ยผมเห็นว่าตัวนี้มันเท่นะเป็นสายดาบผมเลยเอา อันนี้มี stun นี่แต่เนี่ย สายดาบอันนี้ก็ตามนี้เลยนะสกิล skill เดี๋ยวค่อยแปลนะตอน stream ตีทะลุเหมือนกันนะ อ่ะลองใช้ท่าไม่ตายใหญ่ดิ บัฟเขาให้เนี่ยอย่างแรง <laughs> เอาละครับผม gameplay ก็แบบนี้เลยนะฮะคร่าวๆอย่างนี้แหละนะฮะยังไงก็ ติดตามนะฮะเดี๋ยวผมก็ stream ด้วยนะฮะติดตามดูกันด้วยเนาะ ภาพก็สวยสดงดงามแบบนี้แหละนะฮะ ระบบต่างๆก็เยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวไปเจาะลึกรายละเอียดในการ stream ต่อเนาะ เอออันนี้ก็เอามาดูให้ระบบ gameplay คร่าวๆนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ของให้ดูแล้วกันนะนี่มี rank up ด้วยนะ อ่า rank up up ขึ้นไปก็จะเป็นสองดาวเนาะใช้เศษผงนี้ rank up ขึ้นไปนะผม เท่ไงมันเท่ผมถึงเอาเนี่ยตัวเนี้ย สายดาบนะเนาะ หรือว่าสายแท้งไนท์นั่นเองเนาะ มี up skill ด้วยนะฮะ ก็มันแจกตัวแรกเลยเนาะ ถ้าใครเอาแท้งมาเป็นตัวแรกก็มาหาพวกเอาเนี่ยสายเวทสาย heal เลยก็ได้เนาะ เนี่ยใส่แหวนเข้าไปนะฮะ ติดตั้งแหวน auto ก็ได้นะฮะ auto ได้หมดนะฮะ พลังจะเพิ่มขึ้น อ่านี่ก็ wave แรกทำภารกิจ เสร็จก็แจกการ์ดมาด้วยเนาะ อ่า ไม่รู้แถมอะไรอย่างนะตอนนี้ กล่องจดหมายมีอะไรให้ไหมนะฮะผม go to store นะฮะ ไม่ต้องเอ้า เขียนได้แล้วนะกดตรงนี้นะฮะ แล้วก็กระเป๋ามีอะไรนะฮะ มีการ์ดที่กี้ที่ให้มานะครับผมเศษผงคัมภีร์ น้อยจังวะ <laughs> อันนี้อะไรอะเติมเงินเหรอ โอ้มาถึงก็จะให้เติมเลยเว้ย อ๋ออันนี้เป็นแพ็คซื้อเพชรได้ด้วยนะกุญแจเปิดหีบหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของฟรีนะฮะรับไปเลยนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีไทยบาทไหม สามร้อยอ่ามีบาท มีบาทแบบนี้หรือว่า <laughs> อย่างนี้น่าจะเข้าไทยแน่นอนนะฮะ อ่าใช้เพชรซื้ออ่านู่นนี่นั่นนะเยอะแยะไปหมด อ่ามีหลายแพ็คอยู่นะ เออ มีแพ็คที่แซมด้วยเงินด้วยเพชรด้วยทองด้วย เออโอเค store อันนี้ก็เป็น quest อ่า main quest นะฮะ เนี่ยเราตามเล่นตาม main quest นะฮะ เราจะได้ของด้วยนะฮะ เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยเราเล่นไปแล้วแล้วก็ claim all นะฮะ ตัวธรรมดาสิบตัว อืม อ่ะลองส่ง main quest ดิอ่าไปนะฮะ ตัวแจกก็ไม่รู้ตัวไหนเก่งบ้างเนาะแล้วแต่ดวงแต่ใครเลือกมาเนาะ ถ้าเล่นแล้วไม่พอใจก็ รีทิ้งนะฮะ อ่านี่ก็เล่นอีกนี่ถ้าศัตรูมันแถวตอนลึกเนี่ยสบาย นี่ เอ้ยเป็นแท้งที่โจมตีดีอยู่นะ แล้วอย่างเป็นธาตุแสงซะด้วยนะ แสง ไอ้บอร์ดธาตุแสงหมดเลยมีไฟหนึ่งนะ <laughs> อ่าภาพกราฟิกก็สวยงามเนาะ เดี๋ยวเกมนี้ stream ฮะเดี๋ยวเล่นกันนะเดี๋ยวเล่นกัน ภาพสวย เล่นไม่ยากด้วย เดี๋ยวลองฮิวให้ดูว่ามันแรงไหม อ๋อฮิวหมู่ แถวหน้า แต่ตัวเวทเราเป็น ทับลายเส้นกันอยู่อ่ะ ก็แรงอยู่นะ ขนาดเลเวลหนึ่งนะเนี่ย นะ เลเวลหนึ่งยังแรงอยู่นะเดี๋ยวไปดูนี่ก่อนระบบ ปรับกราฟิกดีอะไรเงี้ยนะ อ่ะมีอะไรให้สอนอีกนะผม มี dungeon ด้วยนะ battle อ่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน mailbox นะฮะ มีอะไรให้ไหมอ๋อมีของแถมอยู่นะ โอเคแล้วปรับเสียงก่อนนะ ปรับเสียงตั้งค่า option นะผม อันนี้ก็ setting นะผม music ปิดไป ติดลิขสิทธิ์ที่ไหน แล้วก็ ภาษาตอนนี้มีแค่สองภาษาเนาะ เอ่อ account นะฮะ linked นะฮะน่าจะออกจาก Gmail หรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่กล้ารีแล้วครับผมได้ตัวละครแล้วขี้เกียจรี ใครจะรีก็ลองเสี่ยงๆทำดูเอานะ รีได้ก็บอกเพื่อนๆเอาอันนี้ก็ปรับ High Quality สุดแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปลองฟังเสียงเกมหน่อยนะ เอฟเฟกต์เกม อ่ะ ลงด่านธรรมดาก่อน dungeon ค่อยลงนะ อ่าดูดีกว่าเดิมเยอะนะฮะ อันนี้ได้แล้วก็รับไปนะฮะ อันนี้ก็ไป เสียงค่อนข้างจะใช้ใช้ได้นะเอฟเฟกต์ เห็นปีศาจน้อยๆไหมมันมีช่องใส่อยู่นะตะแกรงผมเห็นอยู่ มันมันมีตัวไหนไม่รู้อะมาถึงปุ๊บทา passive ให้พวกเนี่ยก่อแตกได้ด้วยนะ ค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่มันแจกตัวเวทมาก่อนเลยนะ โอเคเอฟเฟกต์ก็ดูดันนะใช้ได้เหมือนหลังฉากเลย อันนี้มีแค่สอง wave เนาะ บางคนก็เก็บไว้ใช้ท่าไม่ตายใหญ่ก็ได้นะฮะ ใช้สี่ร้อย mana อย่างเงี้ย buff เขาให้ ไม่แรงว่ะ ชวบเขาให้นะฮะ ไอตัวนี้เท่ดีว่ะ เลือกมาถูกใจมากเลย ไม่เห็นรูปหน้าไงสนุกมันเท่ดีอะไรเงี้ยเนาะ โอเคนะครับผมยังไงก็เอาไปเล่นกันนะยังไงเดี๋ยวผมมา stream นะฮะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันกับเกมนี้ได้นะฮะน่าเล่นมากนะก็มีระบบต่างๆค่อนข้างจะ เยอะแยะอยู่นะ แต่ก็เล่นไม่ยาก <coughs> dungeon ยังไม่เปิดนะฮะเดี๋ยวเล่นไปสักระยะหนึ่งน่าจะเปิด น่าจะมี dungeon หาของตามธาตุเงิน อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็มีหอคอยด้วยนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีอะไรทำหลากหลายมากอันนี้ battle ก็น่าจะเป็น arena แต่ยังไม่เปิด Colosseum tournament นะฮะ แต่ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆอีเวนต์รับตรงนี้ด้วยได้นะฮะอีเวนต์ ค่อนข้างที่ตัวละครสวยงามนะฮะ
도시는 처음
นี่ฮะยี่แปดวันมีอะไรบ้าง login รับไปนะฮะ อ่าอันนี้ก็ เจ็ดวันนะแจกอะไรนะครับผม เป็นการ์ดห้าสิบใบเลยนะ เออ อันนี้ก็กุญแจ สุ่มเปิดกล่องเนาะ เดี๋ยวมาเปิดกระชากันในเกมด้วยนะเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งนะเก็บของเก็บของก่อน มาเปิดกระชากันนะฮะ เอาละครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปโหลดได้เลยนะฮะ Google ก็พิมพ์ได้เลยว่า เอ พี เค ต่อท้ายนะฮะชื่อเกมนี้แล้วก็เอามาโหลดมาเล่นสนุกสนุกกันเนาะไม่ยาก
정복지를
นี่อันนี้ก็มีเวลาหาสมบัติด้วยนะฮะ
정복에 대해 알아 이곳에서 는
โอเค พอเราเข้ามาก็จะได้สมบัติเลยอะไรเงี้ยเนาะ เห็นไหม
정복 버튼을 정복지를 점령한 자동 뭐
โอเคนะฮะ
정복에 성공했을 때
ออโต้ได้เลย
이 곳에서는
จะเป็นการหาของอะเนาะ
까지가 정복에 대한 소개였습니다.
อ่า
지금 바로.
ไป ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเจอกันใหม่เกมหน้าเดี๋ยวเกมนี้ stream แน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะ อ่าก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม